เดี๋ยวก็เนาะ วันนี้ เนาะวันนี้มีลูกหลานหลวงปู่เนาะ หลายๆคนเนาะ อยากจะเห็นการสวดมนต์ทำวัดของปู่เนาะ วันนี้ปู่ก็จะสวดมนต์ทำวัดเนาะสวดมนต์ทำวัดเย็นเนาะ ก็สวดมนต์ทำวัดเย็นเนาะปู่ก็ปฏิบัติของหลวงปู่แบบนี้ ทุกทุกทุกวันเนาะ เพื่อส่งบุญทานบารมีที่หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้เนาะให้กับลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคนเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะให้ร่ำให้รวยกันเนาะ เพราะมีปกติปู่จะไม่ไม่ถ่ายทอดสดเนาะการสวดมนต์การทำวัดเนาะเดี๋ยวมันจะมีดราม่าเกิดขึ้นเนาะแต่ มีหลายๆช่องเนาะหลายๆสำนักเนาะ ที่เขาติดต่อปู่มาเนาะให้ปู่ถ่ายทอดสดเนาะ เอ่อถ่ายทอดสดเนาะออกคลิปเนาะเพื่อเป็นการสวดมนต์ทำวัดของปู่เนาะที่ว่าปู่ปฏิบัติอยู่ณสถานปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เนาะเอ่อปฏิบัติปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ ก็สวดมนต์ทำวัดมันก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วเนาะที่เราจะต้องสวดมนต์ทำวัดกัน คลิปนี้เนาะก็ ให้ลูกหลานของหลวงปู่เนาะที่ได้โทรมาบอกเนาะติดต่อปู่มาได้หลายช่องเนาะและได้หลายคนเนาะ อยากให้ปู่ทำวัดสวดมนต์ตอนเย็นเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานหลวงปู่ทุกๆคนเนาะ ถ้าลูกหลานหลวงปู่ได้เห็นคลิปนี้เนาะไลฟ์สดในคลิปนี้ก็ขอให้ลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคนนั้นจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญเนาะขอให้สมขอให้สมความปรารถนาทุกๆสิ่งอย่างเนาะที่ได้ให้หลวงปู่ทำให้หรือทุกๆคนที่เป็นลูกหลานของหลวงปู่ที่ทำการค้าการขายเนาะ ขอให้ร่ำรวยขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะทุกๆคน อย่า ก็อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่ายากอย่าจนอย่าตกอย่าต่ำกว่าคนอื่นเนาะ หลวงปู่ก็ ก็ถ่ายคลิปให้เห็นให้ดูก็แล้วเนาะปู่จะปฏิบัติ ทุกๆเย็นในการสวดมนต์ทำวัดเนาะก็บางครั้งถ้าไปธุระปู่ก็ แต่ถ้าอยู่สถานที่ตรงนี้เนาะปู่ก็จะทำวัดสวดมนต์ทุกๆเย็นทุกๆเช้าเนาะแต่ปู่ไม่ไม่ไม่ชอบไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าเนาะมันจะมันจะเป็นดราม่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนู้นแบบนี้อยากได้ อยากได้แสงอยากได้เสียงอีกเนาะก็มีคนเขาขอมา ก็มีลูกหลานของหลวงปู่โทรมากันเนาะหลายๆช่องเนาะที่ทำ YouTube เอ่อพวกยูทูบเบอร์พวกอะไรนี่เนาะอยากเห็นปู่ทำวัดสวดมนต์เนาะอ่ะวันนี้ปู่ก็จัดให้เนาะตอนเช้าก็จะจัดให้ จัดให้เนาะจัดให้แต่จะไม่ได้ถ่ายทอดสดทุกๆวันเนาะ แต่ก็จะสวดมนต์ทำวัดแบบนี้ทุกวันเนาะถ้าปู่อยู่สถานปฏิบัติธรรม ขอให้ลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคนจงเข้าใจ ตามตามนี้เนาะไม่ได้อยากอวดดังไม่ได้อยากอวดเด่นเนาะไม่ได้อยากอวดอะไรทั้งนั้นแต่มีหลายๆคนที่เขา อยากให้ปู่ทำวัดสวดมนต์แล้วถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปออกไปให้เขาเห็นบ้างอะไรบ้างเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานทุกคนเนาะ ปู่ก็จะทำวัดสวดมนต์ทุกๆวันเนาะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยก็จะไม่ขาดเนาะก็จะไม่จะก็จะไม่ขาดการทำกิจของสงฆ์เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยวปู่จะสวด สักนิดหน่อยแล้วปู่ก็จะจะปิดเนาะแล้วปู่ก็จะปิดเนาะก็ไม่อยากถ่ายทอดสดอะไรมากมายมากมากมายนักเนาะเดี๋ยวมันก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็อย่างที่เคยบอกว่านั่นแหละมันจะเป็นดราม่าเนาะมันจะเป็น มันจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกเนาะเพราะบางคนก็ มีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดเนาะก็อย่างว่าแหละสัจธรรมชีวิตเนาะแต่ปู่สวดมนต์ทำวัดปู่ก็สวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ปู่สร้าง จากต้นมาจนถึงทุกวันนี้และบัดนี้เนาะให้ลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคน มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะยะสำเร็จทุกๆสิ่งอย่างไม่ว่าในด้านการงานการค้าการขายเนาะทุกๆสิ่งอย่าง ขอให้มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสมหวังเนาะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญทุกๆคนไปที่เป็นลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคนเนาะอ่าหลวงปู่ก็ได้จัดให้แล้วเนอะที่โทรมาบอกปู่ให้อยากเห็นปู่ทำวัดสวดมนต์เนาะ อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณกะลังกะโล มาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม โส ปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตามยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลยะตาระหังอโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนพันเตภควาสุติลาปรินิพุตโตอาเป ปาทิมหาชนตานุกัมปมานาสา อิเมอสกาเลอทุกตาปนากาลภูเตอปฏิคันหาตัว อามหากังเทกรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขา โต ภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ โส ปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโล มาเส ตังโคปนาภควันตังเอวังกันละยาโนเกติสัตโตอภุคโต เอติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาเวโทอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมโนสานัง พุทโธภควา พุทโธภะคะวะ เตหันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโล มาเส โพทวาลหันตวลตาเตโคนาภิโยโต โส ทาภิยานกรุณาหิสมาคตาโต โหเทสิโยสุชนะตังกะมะลังวะโสโล วันทามหังตามะละนังศีลาสาธิเนนทัง พุทโธโยสามภปานินังสารนังเฮมะโมตะมัง ปาทมานุสติทานังวันทามิตังเสเลนัง โพธาสาหาสมิทาโส วะพุทโธเมสามิเกสะโล พุทโธโทคาสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสะเม โพธาสาหังนิยาเทมิสริลันเทวิตันติทัง วันทันโตหังจาเลสาเมพุทธาเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสาระนังอัญญังพุทโธเมสาระนังวะลัง เอเตนะสาจาวาเทนาวาเตยังสาตุสาสะเน พุทธังเม วันทมาเนนะยังปุญญังปัสสุทังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา
กายนะวาจายะวาเจตสาวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาโตอาจยันตังกาลันตะเลสังวาริตุงวะพุทเท
อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกาโล มาเส สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจัตตังเวทิสาโภ วินโย เห เตหันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโร มาเส สวากขาตตาทิ คุณโยคาวาเสนะเสยโย โยมาคปากาปริยาติวิโมขเมโท ธัมโมกุโลกปตนาตตถาลิทาเลียง วันธามหังตมหลังวะละธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเทมโมตะมัง ทวติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมาสหาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิเกสโลอัง ธัมโมโทคาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม ธัมมาสหังนิยาเทมิสริลันเทวิตันจิตัง วันทันโตหังจาเรสาเมธัมมัสเสวสุธรรมตัง นาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลัง เอเตนะสาจวะเทนวัตเตยังสาตุสาสะเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุทังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมะเหสุงตาสเตชะสา
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัตยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม
หันธรรมยังสังฆา หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกะโล มาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจตาลิปุริสยุคานิอาถาปุริสโปคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังตุญญาเขตังโลกัสสะ ติหันธรรมยังสังฆา เปกิติงกโลวามาเส อันสาธรรมโชสุปฏิปาติคุณาภิโยโต โยธาภิโทอริยปุคลสังคเสโท ศีลาธิธรรมปวลาสยกายจิตโต วันธามหังตมาริยานาคนังโสโสทัง สังโฆโยสาภปานินังสารนังเคมโมตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังฆาสาหาสมิทาโสวสังโฆเมสามิเกสโร สังโฆโทคาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริลันเทวิตันจิตัง วันทันโตหังจาเรสาเมสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลัง เอเตนะสาจวาเทนวัตเตยังตาตุสาสเน สังฆังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปะสุทังอิทาสาเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเข
อันธรรมยังตังคณิกปัจเวคณปาทังพนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสติวลังปฏิเสวาเม ยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทางสมากสวาตาสปาสิลิงสปาสัมผัสสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอิริโกปินาปกิจจาธนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสเป็นทปาตังปฏิเสวาเมเนวาทวายนามัทายานามันธนายานาวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสกายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาปามาจาริยานุกหายา อิเตปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนาอุปาเทสาเมจาตลาจะเมภเวสเตนวัชตาจา ภาสุวิหารโลจาเตปาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวาเมยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทางสมากสวาตาสปาสิลิงสปาสัมผัสสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสาลานาลามัทัง ปฏิสังขายโย นิโสกิดานปัจจยาเพสาชปริคาลังปฏิเสวาเมยาวาเทวาอุปนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอาพยาปัชชาปะละมตายา เต หันธรรมยังธาตุปริกูลปัจเวคณปาทังพระนามาเส ยาธาปัจจยังปวัตตะมานังธาตุมาตะเมเวตังยาติทังเจวลังตะทบ ปาปุญชโกจะปวงคาโลธาตุมัตตาโกนิสัตโตนิเทวสุญโยสัพหาเนปนาอิมาเนเจวลาเนอาทิโคชานิยาเนอิมังตัวติกายังปัตตวาอติวิยาทิโคทนิยาเนชายันเตยาภาปัจจยังปวัตตามหานังธาตุมัต ตาเมเวตังยาทิทางเป็นทปาโตตะทวปะปุนทาโกจะปวงคาโลธาตุมัตตาโกนิสัตโตนิเทวสุญโยสัพโพปะนายังเป็นทปาโตอา
ทิโคชานิโยอิมังปวติกายังปัตตวาอติวิยาทิโคชนิโยชายาเตยะหาปัจจยังปวัตตะมานังธาตุมาตะเมเวตายาติทังเตนะสนังตะทัวปาปุญชาโกจะปุหาโล ธาตุมาตะโกนิสัตตวนิเทวสุญโยสะหาเนปนาอิมาเนเสนาสนาเนอาทิโคหานิยาเนอิมังตัวติกายังปัตตวาอติวิยาทิโคหานิยาเนชายันเตยะหาปัจจยังปวัตตะมานังธาตุมา ตะเมเวตังยาทิทังเคลานะปัจจยาเพสาชาปริคาโลตะตัวปะปุญชาโกจะปวงคาโลธาตุมาตาโกนิสัตตัวนิเทวสุญโยสัพพปะนายังกิลานะปัจจยาเพสาชาปริคาโลอาทิโคต ชานิโยอิมังปติกายังปัตตวาอติวิยาทิคุหนิโยชายา เต สาธุสาธุ สาธุ อ่ะก็เนาะ ลูกหลานหลวงปู่ ที่ ได้ชมเนาะ การทำวัดเนาะเย็นของหลวงปู่ หลายๆช่องเนาะหลายๆ ยูทูบเบอร์เนาะที่ได้โทรมาหาหลวงปู่หลายๆคน เนาะที่อยากเห็นเห็นหลวงปู่ได้ทำวัดสวดมนต์เนาะหลวงปู่ก็จัดให้แล้วเนอะเนาะเอออย่าไปดราม่ากันเนาะเขาขอมาปู่ก็เลยต้องจัดให้เนาะปู่ก็เลยต้องจัดให้ จัดให้เขาไปเนาะเขาอยากเห็นปู่ทำวัดสวดมนต์ก็ขอจบการสวดมนต์ทำวัด ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคน เนาะ ก็ยังไม่ได้จบแค่นี้ปู่ก็ต้องสวดอีกพักหนึ่งเนาะก็ขอให้ลูกหลานหลวงปู่ทุกๆคนเนาะ จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญเนาะก็อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ยากอย่าให้ได้จนกันเนาะ ขอให้รับอานิสงส์บุญทานบารมีที่หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติทุกๆเช้าทุกๆเย็นเนาะให้ลูกหลานของหลวงปู่ทุกคนเนาะจงอยู่เย็นเป็นสุขให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรเนาะอย่าได้มาแผ่วพานลูกหลานของหลวงปู่ทุกๆคนเนาะคิดดีทำดีสร้างแต่คุณงามความดีเนาะแค่นี้เราก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วเนาะคิดใครคิดว่าคิดชั่วทำชั่ว